สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ช่องวดี ชาแนลค่ะ ผู้ป่วยโรค เอส อาร์ พี หรือโรคพุ่มพวงนะคะ วันนี้ จะบอกว่าบรรยากาศโรงพยาบาลค่ะ มาห้องฉุกเฉิน ดิฉันกับแม่เป็นโควิด และยังไม่ทันหายดีก็หายแล้วค่ะ ดิฉันเป็นโควิดก่อนแม่สองวันสามวัน รับจากแม่นะคะ แต่ดิฉันกินยากดภูมิของโรคพุ่มพวงใช่ไหมคะ ก็ทำให้ดิฉันติดและออกอาการก่อน สองวัน สองวันสามวัน แม่ก็เป็นค่ะ แม่ก็ไปไหว้พระค่ะ แล้วก็ไม่ยอมใส่หน้ากากเลย เออ ไม่ยอมใส่หน้ากากอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยติดมา สองรอบแล้วค่ะดิฉัน รอบแรกพ่อ รอบที่สองแม่ ป้องกันให้ดียังไงก็ ก็ต้องติด ถ้าคนในครอบครัวไม่ร่วมกันนะคะ อันนี้ก็ต้องขอเตือนค่ะ ทุกทุกท่านนะคะ ต้องป้องกันนะคะ ช่วงนี้เชื่อเลยค่ะว่าโควิดระบาดแรงมาก เยอะค่ะ เยอะมากเลย แต่ก็ ไม่รู้พ่อจะรอดไหมหรอก แต่ก็ ตอนนี้ก็คือมาด้วยโรคฉี่ไม่ออก แล้วก็ต้องสวม ช่วงนี้ก็จะเอ่อไม่ค่อยมีเวลาที่จะฟัง YouTube ค่ะ ข่าวบ้านสีกอเนาะ ก็กำลังขึ้นศาลกัน กำลังเข้มข้นเนาะ กำลังก็ตอนนี้นะคะกำลังสืบพยานโจทก์กันใช่ไหม แล้วเดี๋ยวก็สืบพยานจำเลย คาดว่าน่าจะจบปีหกหกนี้เนาะ ชั้นต้นนะคะ ชั้นต้น ศาลชั้นต้นตัดสินก็น่าจะจบปีหกหก ก็รอชมค่ะ รอชม ใครที่ก่อกรรมก็ต้องได้รับผลกรรมของตัวเองนะคะ คิดว่าอย่างนั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่ให้สวยสุขได้นานนะคะ เราก็มาคอยดูกัน คอยลุ้นกันว่าใครจะได้รับกรรมนั้นนะคะ โอเคค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ สั้นๆ เพราะว่าป่วยก็ยังไม่ได้ทำคลิปอะไรยาวๆเนาะ ก็นานาจิปาถะค่ะ คอนเซ็ปต์ของดิฉันทำแล้วสบายใจ ทำแล้วมีรอยยิ้ม ทำแล้วบำบัดผู้ป่วยนะคะ แล้วก็มันสบายใจดีค่ะ มันมีอะไรให้ได้รีแลกซ์ ได้ผ่อนคลาย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ จะขอพรแปลนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ ปลอดภัยนะคะ เดินทางไปไหนโดยสวัสดิภาพ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ